ราศีสุดท้ายนะคะ ราศีมีนค่ะ การงานในช่วงนี้นะคะ จะรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานสักนิดนึงนะคะ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีค่ะ เนื่องจากว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็คอยให้ความช่วยเหลือและ support เราอย่างดีเลยค่ะสำหรับการเงินนะคะ การเงินเนี่ยกำลังค่อยๆดีขึ้นจากที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบได้เงินมาเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้เงินก้อนแนะนำว่าจะต้องแบบแบ่งเก็บเอาเองนะคะ จะยังไม่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนในช่วงนี้นะสำหรับคนโสดค่ะ ใครที่มีคนคุยอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นจนเป็นแฟนกันนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่โสดสนิทนะคะ ในช่วงนี้ จะรู้สึกค่อนข้างเหงาหนักเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ หรือว่าเริ่มคิดถึงคนเก่าค่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นะคะ จะค่อนข้างหวาดระแวงในความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เนื่องจากกังวลว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะจะมีมือที่3เข้ามานะคะ ต้องบอกว่าให้ระวังให้ดีนิดนึง อย่ากังวลจนเกินไป กังวลจนเอามาทะเลาะกัน อันนี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้ค่ะ สำหรับสุขภาพนะคะ สุขภาพก็มีแค่อาการปวดเนื้อปวดตัวไม่ค่อยสบายตัวเหมือนคนจะไม่สบายเท่านั้นเองค่ะ